ครับอันนี้เป็นขั้นตอนนะครับสำหรับนำขยะมาทิ้งนะครับสำหรับน้ำแข็งก็เทลงในถังสำหรับเก็บน้ำแข็งนะครับ ความแก้วพลาสติกที่แยกไว้นะครับฝาแก้วก็แยกด้วยหลอดพลาสติกก็แยกนะครับโอ้โหแยกหมดทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับ อ่า ขวดน้ำนะฝาก็แยกนะครับขวดน้ำก็แยกขวดน้ำก็ไปขายต่อพลาสติกก็นำไปขายได้สวัสดีครับสวัสดีครับครับตอนนี้เราอยู่เราอยู่บริเวณศาลาสี่ไร่นะครับซึ่งเป็นโรงทานของวัดท่าซุงนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณ
เอ่อดรอุณาตันตระกูลชันชัยค่ะ
ครับปกติทำงานอะไรครับ
ปกติก็เป็นเจ้าของโรงงานปลาทูน่าแล้วก็โรงผลิต ชามะลุมส่งออกค่ะ
จากมนุษย์สกอวันนี้มาทำโครงการอะไรครับ
โครงการของเรานะคะ โครงการหมอขยะจิตอาสานะคะ เป็นจุดคัดแยกขยะนะคะสำหรับโรงทานของวัดท่าซุงโดยเฉพาะนะคะ
ครับ จะเรามีแนวทางในการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมหรือมาเที่ยววัดนะคะได้รู้จักขบวนการคัดแยกขยะให้เป็นระบบระเบียบนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อขยะเนี่ยมีมูลค่าในตัวของมันเอง เราสามารถนำไปรีไซเคิลนะคะ
ครับ
ได้ทั้งพลังงาน ได้ทั้งอาหารสัตว์ได้หลาย ๆ ประโยชน์หลาย ๆ อย่างค่ะ
ครับก่อนมาทำโครงการนี้ได้มีการศึกษาข้อมูลหรือสำรวจข้อมูลก่อนหน้านี้ไหมครับ
ก่อนหน้านี้ก็เอาตัวเองเข้าไปคลุกคลีแล้วก็หาประสบการณ์จากการทำโรงทานเล็กๆ คนน้อยๆ
ครับ
จนกระทั่งถึงงานระดับเทศบาล
ครับ
ของอำเภอบ้านฉางนะคะเป็นงานถวาย
ครับ พระราช
ถวาย
พระราชกุศล
พระราชกุศลให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา
ครับ
งานนั้นคนมากสุด สี่พัน คน
ครับ
พยายามเก็บสะสม
ครับ
นะคะ การทำงานในด้านนี้มาเพื่อที่จะให้รู้ถึงปัญหาต่างๆที่จะมารับมือกับวัดท่าซุงค่ะ
โอเคครับหลังจากมีเข้าโครงการนี้ได้นำเสนอต่อใครก่อนที่จะทำโครงการไหมครับ
ก็ได้กราบเรียนนะคะ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชภาวนานะคะ
ครับ ครับ
นำเสนอท่านว่าขอ นำตัวเองเข้ามาทำโครงการนี้เพื่อให้วัดเรามีระเบียบอย่างน้อยเรามีการทิ้งขยะ
ครับ ครับ
ออกไปสู่ด้านนอก หรือมีการเผาขยะเนี่ยที่ลดลง
ครับ
นะคะ มีการคัดแยกถูกถูกต้องนะคะโดยผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเป็นคนลงมือเองจะเกิดความภาคภูมิใจใน
ครับ ครับ
ทุกคนที่มางานที่วัดค่ะ
ครับโอ้โหแล้วตั้งแต่ดำเนินการวันนี้ก็เป็นวันที่
ค่ะ วันนี้ทำมาก็วันที่ห้าแล้วค่ะ
วันที่ห้าแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ผลตอบรับดีมากค่ะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมของที่วัดเรานะคะ มีความรู้ความสามารถในการทำดีมาก
ครับ
บางท่านมาถึงเห็นปุ๊บทำทำทำเลยแต่ยังมีอีกหลายท่านค่ะหรือผู้สูงอายุอีกหลายท่านที่ยังไม่รู้
ครับ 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 ครับ
เราก็ช่วยสอนท่านนะคะอธิบายท่านว่าทำยังไง
ครับ ครับ
เราต้องอยู่กันอีกหลายวันค่ะ
ครับ
แต่หลังเริ่มต้นเนี่ยก็จะขลุกขลักหน่อยวันนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วแต่ก็ยังมี
ครับ ครับ
ผู้ใจบุญหรือคนที่มาปฏิบัติธรรมอีกเยอะนะคะ
ครับ
ที่ทานอาหารแล้วทิ้งไว้บนโต๊ะเลยค่ะ
ครับ
หรือบางทีเอามาจานชามช้อนเลยทุกอย่างรวมกัน คว่ำหรือกองไว้นะคะอยากจะกลับเรียนให้ทุกท่านทราบ
ครับ ครับ
เรามาวัดค่ะ
ครับ
เรายืนเข้าคิวในการขออาหารได้อยากจะขอร้องทุกคนยืนเข้าคิวในการทิ้งอาหาร
ครับ ได้ ครับ
และคัดแยกขยะของตัวเราเองนะคะ
ครับ
ถ้าใครไม่อยากทำเอาขยะกลับบ้านได้เลยค่ะ
<laughs> คงไม่เอาไม่มีใครเอากลับ
ค่ะ
ครับนี้ไปดูดูขั้นขั้นตอนนิดนึงครับ
ค่ะ ดูกระบวนการคัดแยกนะคะค่ะมีเศษอาหารนะคะ
อ่า คัดแยกนะครับขออนุญาตนะครับ
เศษอาหารเราก็ลงถังขยะนี้นะคะ
ครับ
ถ้ามีน้ำแข็งเราก็แยกน้ำแข็งออกจากน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าในน้ำแข็งเองบางทีมันก็จะมีพวกวุ้นพวกเฉาก๊วยหรือพวก
อ๋อน้ำนิดนึงครับ อ๋อ
อะไรต่างๆนะคะ
ครับ
เราก็กรองก่อนที่จะทิ้งนะคะ
แล้วก็มาแก้วน้ำ
จะได้ ไม่ทำให้ท่อน้ำอุดตันนะคะ
ครับครับ
แก้วน้ำก็อยากจะให้แยกไซส์กันนิดนึงมันเยอะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
กำลังพลเรามีน้อยมีเด็กนักเรียนของวัดพระสุธรรมนะคะ
โอเค ครับเรียนพระสุธรรมนะครับ
แล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ ถ้าพับมาได้ก็พับมา เพราะไม่อย่างนั้นมันจะทำให้
อ๋อครับ ลดพื้นที่ลดพื้นที่
พองโตเพื่อลดพื้นที่ในการจัดเก็บ
ครับโอ้
อันนี้สำคัญนะคะ
ครับ
ส่วนขวดน้ำ
อืม
บี้มาให้นิดนึงค่ะ
เอยอ่า
แยกมาเลยเรามีที่แยกให้
ครับครับ
นะคะโฟมนะคะ
โฟมครับ
พวกกลุ่มกระดาษอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
คว่ำผิดที่ผิดทางนะคะทั้งๆที่มีตัวอย่างให้ดูเศษอาหารหกเลอะเทอะอย่างเงี้ยค่ะ
ความปิดที่อ่าครับ ครับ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 
จริงๆอาหารของคุณคุณยังรังเกียจแต่พวกเราไม่เคยรังเกียจนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
แยกให้ถูกนะคะค่ะ
ส่วนโฟมแล้วก็มามีแก้วน้ำตรงอ๋อคือสามารถที่เข้าได้ทั้งสองทาง
ค่ะ เข้าได้ทั้งสองทางนะคะเข้าได้ทั้งสองทางมาบรรจบตรงกลาง
เออคือมาจบตรงกลาง อ๋อ มันจะได้ง่ายที่ทั้งสองทาง
นะคะพวกหลอดพวกเศษกระดาษทิชชู่
เออ อ๋อครับครับ
แล้วก็ช้อนแยก
อ๋อสามารถ
กระดาษทิชชู่กับเศษพลาสติกเล็กๆน้อยๆควรแยกออกจากถังขยะยี้นะคะเศษอาหารเรานำไปเป็นอาหารสัตว์นะคะ
ครับครับครับ ขวดน้ำ ครับขวดน้ำก็นำไปขายได้
เรา ขวดน้ำนี่ก็เข้ากองทุนของเด็ก
ครับอ๋อเป็นทุนการศึกษาในตัว
นักเรียนที่วัดนะคะ เพราะว่า เป็นทุนการศึกษาในตัวเด็กนักเรียนมาทำงานให้วัดใช้ประโยชน์
อืมใช้ประโยชน์ได้มากจริงครับ
ส่วนโฟมนี่นะคะ
อ่าอ่า
ประโยชน์เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นทุกที่ก็เผาหรือเข้าไปที่เทศบาล
ครับ
หลุมฝังกลบก็ไม่หมดนะคะไม่ย่อยสลาย
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้โครงการหมอขยะประเทศไทยโดย
ครับ
ตัวดิฉันเองเป็นประธานโครงการเราต้องการโฟมทั้งหมด
เออ ครับ
สามสิบ ล้านใบ
เพื่อ
เพื่อที่จะทำแพ ลอยน้ำเป็นพิพิธภัณฑ์อุทยานโฟมใช้แล้ว
โอ้โห ถือว่าเป็นเป็นเอานำโฟมไปใช้ประโยชน์
นำโฟมไปใช้ประโยชน์แต
แทนที่จะเอาไป่เผาให้เกิดมลพิษ
ค่ะสุดท้ายณงานธุดงค์ปีนี้เราจะมารวบรวมดูผลงานกันอีกทีว่า
เอออ่ะ เออ ว่า
โฟมทั้งหมดมีปริมาณเท่าไหร่เพื่อที่จะดูมูลค่าของเงินที่เสียไปกับการทำให้เกิดขยะจากโรงทาน
ครับ อ๋อเป็นภาชนะที่ใช้แล้วทิ้งไม่ได้มาเกิดได้ประโยชน์ได้อีก
เป็นภาชนะที่ ถูกต้องใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง
ครับ ครับ ครับ
เงินตรงนี้มูลค่าเท่าไหร่วันสุดท้าย
ครับ
เราจะให้ทุกคนรับทราบกันค่ะ
ครับโอ้โหถือว่าเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งนะครับสำหรับดร.อุศนาด้วยคือเปิดเผยว่าเป็น เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็โครงการนี้เท่าที่เห็นก็ยังไม่มีใครทำที่เป็นรูปเป็นร่างนะถือว่านี่ก็มีผลงานมาบ้างแล้วจากการทำของโครงการเล็กๆของเทศบาลนี้มีคนประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สี่พัน คนก็ก็มีแนวโน้มการเรียบร้อยดีอันนี้ก็มาทำที่วัดโรงทานวัดท่าซุงนะครับ
ก็เรียบร้อย ก็รถขยะคันใหญ่ก็
ก็ ก็ลดลดพื้นที่
ขยะทั้งหมดเหลือแค่ครึ่งคันไปเองสำหรับ
ลดพื้นที่นะครับ
สี่พันคน
ทางเราก็ขอขอบคุณทางดร.อุศนาด้วยนะครับที่ที่ได้มา
ค่ะ ค่ะ
เสียสละเวลาเสียสละแรงกายแรงใจนะเพื่อจะมาทำโครงการนี้ให้กับทางวัดนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโมทนาค่ะขอบคุณ
ครับก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งนะครับที่ท่านต้องที่ท่านที่ท่านที่มาปฏิบัติธรรมหรือมางานวัดท่าซุงไม่ว่าจะเป็นงานธุดงค์หรืองานกิจกรรมต่างๆต่อไปข้างหน้านะครับก็ปฏิบัติตามกติกามารยาทเพื่อจะให้ โรงทานนี้ลดปัญหาขยะเอานำไปขยะไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับใช้ประโยชน์ได้สูงสุดลดโลกร้อนด้วยครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ